ปลาอะไรเอ่ย กิน ตกค่ำมากับพากันกิน มาชมบ้าน ชมสวน อาหารปลา มาให้อาหารปลา กินสบายบือ มามามา มากินปลา ปลามากินเหงื่อ <laughs> ผุนจักปลาหยังผุนโอ้ยผุน ปลาหยังล่ะครับพี่น้องนี่ปลาในปลาในผุน ปลาในง่วงงามคู ปลาดุก ดูธรรมชาติ 3-4 มือมาเบิ่งเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา ละก็บ่ได้ครับเพราะว่าพี่น้องเฮาหลายเพิ่นสิมาเอาปลา ต้องมาดูมาแล มาหดน้ำต้นหมอกต้นไม้น้ำ เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ บรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องฝากพี่ตอนน้องครับกับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ต้นหม่อน มัมเมอรี่ อันนี้ต้นมะเฟือง นี่กินกับลาบลาบเป็ดลาบไก่แซ่บครับพี่น้อง อันนี้ต้นซาอุนะครับต้นซาอุกินกับลาบสุกเล็กเพิ่นว่านี่ใบเพิ่น จักไผพาเอิ้นต้นซาอุเพิ่นว่า อันนี้ต้น บักเฟืองบักไฟ นี่ต้นม่อน นี่ต้นกันเกลา นี่เพิ่นกำลังเริ่มติดแล้วครับพี่น้องนี่กันเกลา อีสานเรียกว่าต้นมันปลาต้นมันปลา นี่ กำลังปง ยอดปง ใบเพิ่นออกนี่ เริ่มแล้วนี่เริ่มสูงแล้วนี่ โอ้ยแต่ว่าต้นนี้ สิรอดบ่รอดล่ะพี่น้อง จักอีหยังมากินนี่ ต้น ตูมต้นตูมตูม จักหยังกินนี่ สอยเบิด โอ้ย เพิ่นก็เป็นวัชพืชของเพิ่น ข้าศึกมาโจมตีแล้วก็พี่น้องนี่ นี่ เหลือแค่นี้ครับพี่น้องนี่ จักจั่งใด หาก็บ่เห็น อันนี้ต้นแคนานี่ ต้นแคนานี่ เอามาปลูกไว้ นี่ต้นแคนา เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ ท่งไฮ่ท่งนา นี่ล่ะคือท่งไฮ่ท่งนา วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับ นี่ อันนี้ต้นสะเดา ต้นสะเดากำลังขึ้นแล้วครับพี่น้อง ต้นสะเดา ต้นลำดวน เอามาปลูกไว้ หญ้าหลายคัก โอ้ย รอดบ่น้อมันเนาะ ต้นลำดวน แล้วก็ไผ่กำลังขึ้นแหละครับพี่น้อง ไผ่น้อยกำลังขึ้นนี่ นี่ไผ่น้อยกำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังสวยงาม โอ้ย ปลาบ่อนนะครับ ปลากำลังจะมา อันนี้คือเถียงนาน้อยของมหายศครับพี่น้อง เถียงนาน้อยคอยรัก เข้าไปในบ่ได้ครับ ยามมื้อแลง โอ้ย คู่อริหลาย ยุงน่ะมันหลายกว่าเสือเพิ่นว่า คักอีหลีอีหลอ มีแต่ยุงลายกัดแต่ละเทื่อนี่ โอ้ย ได้เกาเบิดมื้อเบิดคืน เอาบ่อยู่ เอาไม่อยู่ นี่คือระเบียง ลงไปสระครับ ได้บรรยากาศครับพี่น้อง นี่คือระเบียง ที่ใช้งบประมาณประมาณ 30,000 40,000 บาท นี่ได้แค่นี้ อันนี้ก็เป็นที่บังลมบังแดด แต่ว่าบังฝนบ่ได้ครับ ฝนตกมาแฮงกะสอดจ้องป้องครับ นี่ อย่างน้อยสุดก็เพลากับแสงแดด เพื่อให้กรองแสงกับแสงแดดบ่ให้ลงมาหลาย นี่ได้บรรยากาศครับ เอาบรรยากาศดีๆนะครับ ลมพัดว่อยๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลา กะจักไปไสเบิดนี่ครับนี่ น้ำเต็ม น้ำเต็มสาครับพี่น้องนี่ น้ำเต็มสาเลย มื้อนี้มหายศก็เอาผักบุ้งลงมานะครับ เพื่อให้เพิ่นได้จับ ผักบุ้ง ผักบุ้ง เอาผักบุ้งมา เห็นแต่ปลาในล่ะครับพี่น้อง ปลาในเพิ่นมาเป็นคู่ ที่เหลือก็ จักไปไสแหน่ พุ้น น้ำล้นตลิ่ง เพิ่นว่าจะออก จักออกได้บ่ บ่ได้ครับ จักออกได้บ่ได้ อันนี้เถียงนาน้อยคอยรัก นี่ ใช้เวลาในการสร้างอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงแหละครับพี่น้องนี่ ต่อออกจากห้องน้ำมา นี่ ภายในเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ ตัวนี้เป็นเถียงนาน้อยคอยรัก พอได้เก็บอุปกรณ์ครับพี่น้องนี่ เก็บอุปกรณ์ หลังเถียงนาน้อยก็ปลูกเบิดทุกอย่างครับพี่น้อง มีเบิดทุกอย่าง จักต้นอิหยังแหน่ล่ะนี่ นี่สะเดา ต้นส้ม นี่ อันนี้คือต้นกระโดนป่า ต้นกระโดนป่า บ่แม่นกระโดนน้ำครับ ต้นกระโดนป่า อันนี้ปลูกข่า ปลูกข่าใหญ่มาแต่เมืองเลยครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ มะเขือยาว ชะอม ใบชงยา อันนี้คือใบย่านาง โอ้ย เหยียบเบิดแล้ว เหยียบเบิดแล้วบาดนี้ เหยียบเบิดแล้ว มาหยังทางมาจังพี้ คือมาทางพี้ เขาก็เหยียบเบิดแล้วเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ อย่ามาทางพี้ อย่ามาทางพี้ มาทางพี้คนก็เหยียบเบิดนั่นล่ะพี่น้อง นี่ จักสิไปไสนี่ จักสิไปไส นี่ต้นมะละกอ ต้นมะละกอนี่เป็นตาได้กินครับพี่น้อง ตัวนี้ มะละกอนี่ปลูกชะพลู ปลูกมะเขือเทศ นี่บักหุ่งเป็นตาได้กินทั้งพี้ ปลูกบักหุ่ง บักพริก นี่ ส้มจี๊ด มะปราง มะยงชิด แคนา จักได้กินบ่ได้กินครับพี่น้อง เอ้า นี่ปลูกผักบุ้ง ต้นบักโมง โหระพานี่พี่น้อง โหระพา อันนี้คือผักอีตู่ นี่คือผักติ้ว ตะไคร้นี่งามคักพี่น้อง แล้วก็มีฝรั่ง มีฝรั่ง มีต้นหมากสีดา ใบฝรั่ง นี่หมากนาว โอ้ย สิได้ สิรอดบ่รอดล่ะครับพี่น้อง หมากนาว อันนี้คือผักขะแยะ ผักขะแยะจักรอดบ่รอดคือกันนั่นล่ะ เอ้า เบิ่งก่อน นี่ โตที่ได้กินอีหลีอีหลอก็คือนี่แหละครับพี่น้อง มะเขือหน่อยนี่ มะเขือพวงนี่ นี่มะเขือพวง มะเขือพวง บริเวณนี้คือทำรั้วไม่ให้ปลาออกยามฝนตกหนัก นี่ พยายามบ่ให้เพิ่นออก เอ้า จะออกบ่ออกก็จักสิว่าจั่งใดล่ะครับพี่น้องนี่ เฮ็ดกันไว้ เฮ็ดเบิดทุกอย่าง กันบ่ให้เพิ่นมา บ่ให้เพิ่นออก แน่นคักแน่นแน่ กระโดดออกก็จักสิไปจั่งใดล่ะ สุดท้ายผักบุ้งก็มาพี้คือเก่า ว่าสิให้ไปอยู่ทางพุ้นก็บ่อยู่ ใบไม้บ่กอเลย มารวมตัวกันคือเก่า ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ เอา ไลฟ์นี้ขออนุญาตบัดคำลงเวทีครับ ไลฟ์หน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับผม